สวัสดีครับ ผมนายรัฐภูมิเทพชา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 5 ครับ วันนี้ก็จะมาวิจารณ์ภาพ Self Portrait Without Beard นะครับ ศิลปินนะครับวินเซนต์แวนโกะนะครับ ชาวดัตช์ครับ เทคนิคการใช้สีนะครับ ใช้สีน้ำมันแบบผ้าใบนะครับ 65คูณ54เซนติเมตรครับ สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช 1889 ครับ สถานที่น่าสะสมส่วนตัวนะครับ ขั้นพรรณนานะครับ เป็นภาพวาดผู้ชายครึ่งตัวนะครับ ผมสีทอง ผมสั้น คิ้วสีทอง ใส่สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้านะครับ เห็นใบหน้าด้านข้างเล็กน้อย แล้วก็ฉากหลังนะครับ เป็นพื้นผิวสีเทาเรียบตรงครับ ขั้นวิเคราะห์นะครับ การจัดภาพทัศนะต่างๆ ศิลปินสร้างจังหวะในภาพโดยให้เกิดความกลมกลืน ความสมดุลผ่านพื้นผิวสีและแสงเงาครับ ขั้นตีความนะครับ เป็นภาพเหมือน portrait นะครับ ผู้ชายคนหนึ่งมีแววตาสื่อถึงความเศร้านะครับ จากรูปทรงสัดส่วนต่างๆครับ ขั้นประเมินค่านะครับ ศิลปินสร้างจังหวะในภาพโดยใช้สีให้เกิดความกลมกลืน สมดุลผิว แสงและเงานะครับ เห็นแล้วดูเศร้าหมองประทับในใจคนทำให้ผู้ชมที่เห็นภาพวาดรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาผ่านภาพวาดครับขอบคุณครับ